สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผม mander sim วันนี้อยู่ในรายการ Sim Railfan ในช่อง mander and Hockish Sim นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูเมืองทองธานีนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีชมพูส่วนต่อขยายจาก เมืองทองธานีไปทะเลสาบเมืองทองธานีนะครับผมก็มาดูกันว่ารถไฟฟ้าเส้นนี้วิ่งไปเส้นทางไหนก็มารับชมกันเลยนะครับ แล้วก็มาถึง บริเวณชานชาลาที่ 1 และ 3 นะครับผม ถ้าใครมาจากฝั่งศูนย์ราชการนนทบุรีนะก็ สามารถ มาเปลี่ยนขบวนรถนี่ได้เลยนะครับผม ส่วนถ้าใครที่มาจากมีนบุรีนะก็ให้ไป ลงที่ชั้นจำหน่ายตั๋วแล้ว ก็ข้ามมาที่ชานชาลานี้นะครับผมก็คือชานชาลาที่ 1 และ 3 นะ อันนี้คือรถไฟฟ้าที่ผมจะไปที่ทะเลสาบเมืองทองธานีนะ พอมาถึงทะเลสาบเมืองทองธานีก็เดี๋ยวผมจะรีวิวขากลับนะครับผมขากลับไปสถานีนี้นะครับผมก็คือสถานี เมืองทองธานีนะ
Attention please. This train terminates at this station. All passengers, please exit the train. Thank you.
ต้องขออภัยเรื่องภาพอ่านไม่ชัดนะครับผมเพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงฝนตกนะครับ ตอนนี้ก็รถออกแล้วนะครับผมสถานีต่อไปคือ Impact เมืองทองธานีนะ
สถานีต่อไป Impact เมืองทองธานี ทางเชื่อมเข้าอาคารศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม โปรดใช้ทางออก 3 Next station Impact เมืองทองธานี Connecting entrance to the exhibition and convention hall. Please use exit 3.
ฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับผมไปศูนย์ราชการนนทบุรีนะ ก็เส้นทางนี้นะครับผมก็จะวิ่ง ตรง อาจจะวิ่งกึ่งกลางของ ทางด่วนนะครับ เข้าสู่สถานี Impact เมืองทองธานีนะครับผม สถานีนี้เป็น ชานชาลากลางนะครับ
Impact เมืองทองธานี Impact เมืองทองธานี ประตูรถจะเปิดด้านขวา Doors will open on the right hand side of the train.
นะครับสถานีต่อไปคือสถานีทะเลสาบเมืองทองธานีนะครับ ซึ่งเป็นสถานีปลายทางของรถไฟฟ้าสายสีชมพูสายเมืองทองธานีนะครับ
สถานีต่อไป สถานีปลายทาง ทะเลสาบเมืองทองธานี ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Next station, Lake Muang Thong Thani Terminal Station. All passengers, please exit the train at this station. Thank you.
ทางด้านซ้ายมือนะครับผมก็จะเป็น ทะเลสาบเมืองทองธานีนะครับผมด้านนู้นนะครับด้านนู้น
ทะเลสาบเมืองทองธานี ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Lake เมืองทองธานี All passengers, please exit the train at this station. Thank you. ประตูรถจะเปิดด้านขวา Doors will open on the right hand side of the train.
ก็มาถึงสถานีทะเลสาบเมืองทองธานีนะ เดี๋ยวจะมารีวิว ขากลับไปสถานีเมืองทองธานีนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้
ก็ขณะนี้นะครับผมก็ได้ทำการเปลี่ยนมารีวิวช่วงขากลับไปสถานีเมืองทองธานีนะครับผม
สถานีต่อไป Impact เมืองทองธานี ทางเชื่อมเข้าอาคารศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม โปรดใช้ทางออก 3 Next station, Impact เมืองทองธานี Connecting entrance to the exhibition and convention hall. Please use exit 3.
อิมแพคเมืองทองธานี อิมแพคเมืองทองธานี ประตูรถจะเปิดด้านขวา Doors will open on the right hand side of the train. ผู้โดยสารโปรดทราบ สถานีต่อไป เมืองทองธานี ประตูรถจะเปิดด้านขวา ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนขบวนรถไฟปลายทางมีนบุรีได้ที่ชานชาลา 1 เปลี่ยนขบวนรถไฟปลายทางศูนย์ราชการนนทบุรีได้ที่ชานชาลา 2 ขอบคุณค่ะ Next station เมืองทองธานี Doors will open on the right hand side of the train. Passengers for Minburi, please change train at platform 1. Passengers for Nonthaburi City Center, please change train at platform 2. Thank you.
อันนี้ก็จะเข้าสู่สถานีเมืองทองธานีนะครับผม ซึ่งเป็นสถานีปลายทางของรถไฟฟ้าโมโนเรลสาย Impact เมืองทองธานีนะครับ เราเข้าสู่สถานีเมืองทองธานีนะครับ
เมืองทองธานี ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนขบวนรถไปปลายทางมีนบุรีได้ที่ชานชาลา1 เปลี่ยนขบวนรถไปปลายทางศูนย์ราชการนนทบุรีได้ที่ชานชาลา2 ขอบคุณค่ะ เมืองทองธานี Passengers for Minburi, please change train at platform 1. Passengers for Nonthaburi Civic Center, please change train at platform 2.
โอเค
Thank you. ประตูผู้โดยสารโปรดทราบรถ
เอาละครับ ก็ ใช้เวลาประมาณไม่ถึง 10 นาทีนะครับผม จากทะเลสาบเมืองทองธานีไปสถานีเมืองทองธานีและสถานีเมืองทองธานีไป สถานีทะเลสาบเมืองทองนะครับผมต้องขอขอบคุณที่รับชมนะครับผมถ้าหากว่ามีผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าสำหรับคนใดถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับและที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดรูประฆังเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แล้วก็อย่าลืมกดติดตามใน TikTok แล้วก็ Instagram ของผมได้เลยเพื่อจะได้ไม่พลาดสตอรี่แล้วก็คลิปเด็ดๆของผมนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ